สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ EQ นะครับแต่ในเรื่องของ EQ เนี่ยนะครับมันจะมีหัวข้อหนึ่งนะครับซึ่งคนก็จะถามกันมานะครับว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่าง IQ และก็ EQ เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูนะครับอันแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเกิด IQ สูงอย่างเดียวเนี่ยนะครับอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นะครับข้อ2นะครับถ้าเกิดคนที่ IQ ธรรมดาบวกกับคนที่มี EQ สูงนะครับสามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับตัวที่3นะครับงั้น IQ สูงบวกกับ EQ สูงจะเป็นคนที่ยิ่งประสบความสำเร็จมากนะครับตัวที่4นะครับถ้าเกิด EQ สูงนะครับจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีนะครับมันเคยมีผลวิจัยนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย EQ จะนำ IQ นะครับถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทั้ง2ตัวทั้ง IQ และ EQ เนี่ยมันต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับการเสริมสร้าง EQ นะครับการเสริมสร้าง EQ เนี่ยนะครับ ด้วยการเรียนรู้เนี่ยมันจะประกอบด้วย3ประการนะครับประการแรกเนี่ยเขาบอกเลยว่าละทิ้งพฤติกรรมเดิมนะครับเราต้องมาดูตัวเราเองก่อนเรามีพฤติกรรมอะไรที่เป็นผลเสียต่อตนเองนะครับทั้งเรื่องของความคิดทั้งเรื่องของความเชื่อนะครับทั้งเรื่องของพฤติกรรมที่สังคมไม่ยอมรับนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็หาทางปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองนะครับตัวที่2เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่นะครับพยายามฝึกควบคุมตนเองนะครับฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับและที่สำคัญเราต้องเป็นนักฟังเยอะๆนะครับแล้วก็ให้มีรูปแบบในการแสดงออกในทางที่ดีนะครับในการควบคุมตัวเองนะครับเมื่อ ใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีอารมณ์โกรธหรืออารมณ์โมโหต่างๆเราต้องฝึกควบคุมนะครับแล้วก็บริหารให้ได้นะครับตัวที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มนะครับก็ต้องฝึกทำความเข้าใจภาวะอารมณ์นะครับของคนอื่นนะครับเราดูควบคุมตัวเราเองแล้วเราต้องเข้าใจสภาวะอารมณ์ของคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ฝึก นะครับการ เข้าสังคมนะครับเรื่องของการเป็นทักษะทางสังคมแล้วก็ทักษะชีวิตนะครับฝึกการพิจารณาเชื่อมโยงนะครับอันที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะครับในหลายๆครั้งนะครับบางทีเราควบคุมหรือบริหารนะครับ EQ ของตัวเองไม่ได้นะครับแต่ ผลของการกระทำหรือพฤติกรรมมันแสดงออกไปแล้ว ตัวเรานะครับก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับงั้นเพื่อนๆนะครับลองไปดูครับว่าใน3ตัวนี้3ประการนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทำตัวแรกเลยละทิ้งพฤติกรรมเดิมก่อนมาหาก่อนเลยว่าเรานะครับมีพฤติกรรมอะไรที่ส่งผลเสียต่อตัวเองบ้างนะครับแล้วก็รีบปรับนะครับแล้วก็รีบหาวิธีการเรียนรู้ใหม่ๆฝึกการควบคุมตัวเองนะครับแล้วเช่นเราอยู่ร่วมกันในสังคมเราต้องฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับแล้วก็เป็นนักฟัง เยอะๆนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้เพิ่มนะครับก็คือต้องเข้าใจสภาวะอารมณ์ของคนอื่นนะครับบางทีคำพูดเราอาจจะไปกระทบ อารมณ์ของคนอื่นเราต้องฝึกด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ